หลักธรรมของพระอาจารย์เสาร์ กันตสีโล ที่บันทึกไว้ในหนังสือจตุลาลักขกรรมฐาน ท่านได้บันทึกไว้ดังนี้ วิธีระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย อันหนึ่ง เมื่อจะระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย พึงระลึกดังนี้ก็ได้ว่า เพลิงกิเลส เพลิงทุกข์ ลุกโพลง รุ่งเรือง ไหม้สัตว์ เผาสัตว์ ให้รุ่มร้อนอยู่เป็นนิจในภพทั้งสาม เพลิงกิเลสนั้นคือ ราคะ ความกำหนัดยินดี โทสะ ความเคืองคิด ประทุษร้าย และโมหะ ความหลงไม่รู้จริง ราคะ โทสะ โมหะ ทั้งสามนี้ ท่านกล่าวว่า เป็นเพลิง เพราะเป็นเครื่องร้อนรนกระวนกระวายของสัตว์ เพลิงทุกข์นั้นคือ ชาติ ความเกิด คือขันธ์ อายตนะ และนามรูปที่เกิดปรากฏขึ้น ชรา ความแก่ทรุดโทรมคร่ำคร่า และมรณะ ความตายคือชีวิต ขาดกายแตกวิญญาณดับ โสกะ ความเหือดแห้งใจเศร้าใจ ปริเทวะ ความบ่นเพ้อคร่ำครวญร่ำไร ทุกข์ ทนยาก เจ็บปวดเกิดขึ้นในกาย โทมนัส ความเป็นผู้มีใจชั่วเสียใจ อุปายาส ความคับแค้นอัดอั้นใจ ทุกข์ มีชาติเป็นต้นเหล่านี้ ท่านกล่าวว่าเป็นเพลิง เพราะเป็นทุกข์ให้เกิดความร้อนรนกระวนกระวายต่างๆ แก่สัตว์ เพลิงกิเลส เพลิงทุกข์เหล่านี้ ยกพระพุทธเจ้าเสียแล้ว ไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งในโลกดับได้ แต่ผู้ที่จะรู้ว่าเป็นเพลิงเครื่องร้อนเท่านั้น ก็หายากเสียแล้ว ผู้ที่จะดับเพลิงนั้นจะได้มาจากไหนเล่า ก็ในโลกหมดทั้งสิ้น ไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งดับได้ จึงพากันร้อนรนกระวนกระวายอยู่ด้วยเพลิงหมดทั้งโลก ก็ไม่รู้สึกตัวว่า เพลิงมันไหม้มันเผา เอาให้ร้อนรนอยู่เป็นนิจ เพราะอวิชชาความหลงไม่รู้จริง สัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคที่เป็นที่พึ่งของเรา พระองค์ตรัสรู้ชอบตรัสรู้ดีแล้วเอง ตรัสรู้จริงเห็นจริง ดับเพลิงกิเลส เพลิงทุกข์ของพระองค์ได้แล้ว คือทำให้แจ้ง ซึ่งกิเลสนิพพานได้แล้ว ทรงสั่งสอนสัตว์ให้รู้ตามเห็นตาม ดับเพลิงกิเลส เพลิงทุกข์ ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ได้ด้วยพระองค์นั้น จึงเป็นผู้เลิศกว่าสัตว์ ประเสริฐกว่าสัตว์ เป็นผู้อัศจรรย์ใหญ่ยิ่งนักควรเลื่อมใสจริงๆสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นที่พึ่งของเราที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว ทรงคุณคือดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์ของสัตว์ผู้ปฏิบัติชอบช่วยให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นได้ คือศีลสมาธิปัญญามรรคผลนิพพาน พระธรรมนั้นท่านทรงคุณคือดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์ได้อย่างนี้ จึงเป็นอัศจรรย์ใหญ่ยิ่งนัก ควรเลื่อมใสจริงๆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระธรรมผู้สาวกของพระผู้มีพระภาค ที่เป็นที่พึ่งของเรา ท่านปฏิบัติดีแล้ว ทำให้บริบูรณ์ในศีลสมาธิปัญญาบรรลุมรรคผลทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์ของตนได้แล้ว สั่งสอนผู้อื่นให้รู้ตามเห็นตาม ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์ได้ด้วย และเป็นเขตให้เกิดบุญเกิดกุศล แก่เทวดามนุษย์มากมายนัก พระสงฆ์นั้นท่านปฏิบัติดีอย่างนี้ จึงเป็นอัศจรรย์ใหญ่ยิ่งนักควรเลื่อมใสจริงๆเมื่อนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สามรัตนตรัยนี้ ตึกตองด้วยปัญญา ครั้นเห็นจริงเกิดความเลื่อมใสขึ้นแล้วจะนึกถึงแต่ในใจหรือจะเปล่งวาจาว่า อโหพุทโธ พระพุทธเจ้าที่เป็นที่พึ่งของเรา พระองค์ตรัสรู้จริงเห็นจริง สำเร็จประโยชน์ตนสำเร็จประโยชน์ผู้อื่นได้แล้วควรซึ่งทักษิณาอันเลิศ เป็นผู้ประเสริฐกว่าสัตว์หมดทั้งสิ้นเป็นอัศจรรย์น่าเลื่อมใสจริง อโหธัมโม พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา ท่านทรงคุณคือดับกิเลสเครื่องร้อนใจของสัตว์ได้ นำสัตว์ออกจากทุกข์ได้เป็นอัศจรรย์น่าเลื่อมใสจริง อโหสังโฆ พระสงฆ์ที่เป็นที่พึ่งของเรา ท่านปฏิบัติดีแล้วเป็นเขตบุญอันเลิศ หาเขตบุญอื่นยิ่งกว่าไม่มี เป็นอัศจรรย์น่าเลื่อมใสจริง ภาวนาดังนี้ก็ได้ดีทีเดียว เมื่อพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์สามรัตนตรัยนี้ เป็นที่พึ่งของตนจริงๆ เสมอด้วยชีวิตแล้ว ท่านกล่าวว่าถึงสรณะแล้ว มีผลอานิสงส์ใหญ่ยิ่งกว่าทานทั้งหมดทั้งสิ้น อันหนึ่ง ผู้ใดได้ความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สามรัตนตรัยนี้แล้ว ผู้นั้นได้ชื่อว่าเลื่อมใสแล้ว ในที่อันเลิศผลที่สุด วิเศษเลิศใหญ่ยิ่งกว่าผลแห่งกุศลอื่นๆทั้งสิ้น ย่อมมีแก่ผู้เลื่อมใสในรัตนะทั้งสามนั้น อันหนึ่ง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นี้ เป็นรัตนะอันเลิศวิเศษยิ่งกว่ารัตนะอื่นๆหมดทั้งสิ้น ย่อมให้สำเร็จความปรารถนาแก่สัตว์ผู้ที่เลื่อมใสได้ทุกประการ เหตุนั้นเราทั้งหลายจงอุตส่าห์นึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ให้เกิดความเลื่อมใสทุกๆวันเถิด จะได้ไม่เสียทีประสบพบพระพุทธศาสนานี้ วิธีเจริญเมตตา อันหนึ่ง เมื่อจะเจริญเมตตา พึงเจริญดังนี้ก็ได้ว่า สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความเจ็บไข้ ลำบากกาย ลำบากใจเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อนีคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้น เมตตาภาวนานี้เป็นข้าศึกแก่พยาบาทโดยตรง เมื่อเจริญเมตตานี้ย่อมละพยาบาทเสียได้ด้วยดี เมตตานี้ชื่อว่า เจโตวิมุตติ เพราะเป็นเครื่องหลุดพ้นจากพยาบาทของใจ มีผลอานิสงส์ยิ่งใหญ่กว่าทานและศีลทั้งหมดทั้งสิ้น อันหนึ่ง เมตตานี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่ามีอานิสงส์สิบเอ็ดประการ อานิสงส์สิบเอ็ดประการนั้นคือ หนึ่ง ผู้ที่เจริญเมตตานี้หลับก็เป็นสุข สอง ตื่นก็เป็นสุข สาม ฝันเห็นก็เป็นมงคลไม่ลามก สี่ เป็นที่รักของมนุษย์ ห้า เป็นที่รักของอมนุษย์ หก เทวดาย่อมรักใคร่รักษาไว้ให้พ้นภัย เจ็ด ไฟก็ไม่ไหม้ไม่ทำให้ร้อนได้ และพิษต่างๆและศาสตราวุธไม่ประทุษร้ายทำอันตรายแก่ชีวิตได้ แปด จิตกลับตั้งมั่นได้โดยเร็วพลัน เก้า มีผิวพรรณผ่องใสงาม สิบ เป็นผู้มีสติไม่หลงตาย และ สิบเอ็ด ตายแล้วไปเกิดในพรหมโลกด้วยเมตตาฌานนี้ เมตตามีอานิสงส์วิเศษมากต่างๆดังว่ามานี้ เหตุนั้นเราทั้งหลายจงอย่าได้ประมาทในความเมตตาภาวนานี้เลย อุตส่าห์เจริญเถิด จะได้ประสบอานิสงส์วิเศษต่างๆซึ่งว่ามานี้เถิด วิธีเจริญอสุภะ อันหนึ่ง เมื่อจะเจริญอสุภะพึงเจริญดังนี้ก็ได้ว่า อัตถิอิมัสมิงกายเย ของไม่งามเป็นของปฏิกูลน่าเกลียด มีอยู่ในกายนี้ เกสาโลมา นักขาทันตา ตะโจ คือผม ขน เล็บ ฟัน หนัง มังสา นหารู อัตถิ อัตถิมินชัง วักกัง คือ เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หะทะยัง ยะกะนัง กิโลมะกัง ปิหะกัง ปัปผาสัง คือ หัวใจ ตับ ผังผืด ไต ปอด อันตัง อันตะคุณัง อุทลิยัง กะรีสัง คือ ไส้ใหญ่ สายเหนียวไส้ลาก ขี้ ปิตตัง เสมหัง ปุโพ โลหิตัง เสโท เมโท คือ น้ำดี น้ำเสมหะ น้ำเหลืองน้ำหนอง น้ำเลือด น้ำเหงื่อ น้ำมันข้น อัสสุวสา เขโล สังคานิกา ลัสสิกา มุตตัง คือ น้ำตา น้ำมันเปลว น้ำลาย น้ำมูก น้ำไขข้อ และน้ำเยี่ยว ผมนั้นงอกออกมาอยู่ตามหนังศีรษะดำบ้างขาวบ้าง ขน นั้นงอกอยู่ตามรูขุมขนทั่วร่างกาย เว้นไว้แต่ฝ่ามือฝ่าเท้า เล็บ นั้นงอกอยู่ตามปลายมือปลายเท้า ฟันนั้นงอกอยู่ตามกระดูกคางข้างบนข้างล่าง สำหรับบดเคี้ยวอาหาร ชุ่มอยู่ด้วยน้ำลายเป็นนิจ หนังนั้นหุ้มทั่วร่างกาย ผิวนั้นลอกออกเสียแล้วมีขาวเนื้อนั้นหุ้มทั่วกาย ผิวนั้นลอกออกเสียแล้วมีสีขาว เนื้อนั้นมีสีแดง เหมือนกับชิ้นเนื้อสัตว์ เอ็นนั้นลึงรัดรวบโครงกระดูกไว้มีสีขาว กระดูกนั้นเป็นร่างโครงค้ำแข็งอยู่ในกายมีสีขาว เยื่อในกระดูกนั้นมีสีขาวเหมือนกับยอดหวายที่เผาไฟอ่อนแล้วใส่ไว้ในกระบอกไม้ฉะนั้น เยื่อในสมองศีรษะ นั้นเป็นยวงยวงเหมือนกับเยื่อในหอยจุ๊บแจง ม้ามนั้นคือแผ่นเนื้อที่มีสีแดงคล้ำๆสองแผ่นมีขั้วอันเดียวกัน เหมือนกับผลมะม่วงสองผลที่มีขั้วอันเดียวกันฉะนั้นอยู่ข้างซ้ายเคียงกับหัวใจ เนื้อหัวใจนั้นมีสีแดง สันฐานดังดอกบัวตูมตั้งอยู่ท่ามกลางอก ตับนั้นคือแผ่นเนื้อสองแผ่นสีแดงคล้ำๆ ตั้งอยู่ข้างขวาเคียงเนื้อหัวใจ ผังผืดนั้นมีสีขาว เหนียวหนังกับเนื้อเอ็นกับเนื้อกระดูกกับเอ็นติดกันไว้บ้าง ไต นั้นเป็นชิ้นเนื้อสีดำคล้ำเหมือนกับลิ้นโคดำอยู่ชายโครงซ้าย ปอดนั้นเป็นแผ่นเนื้อสีแดงคล้ำ ชายเป็นแฉกปกเนื้อหัวใจอยู่ท่ามกลางอก ไส้ใหญ่นั้นปลายข้างหนึ่งอยู่คอหอยปลายข้างหนึ่งอยู่ทวารทบไปทบมามีสีขาวชุ่มอยู่ด้วยเลือดในท้อง สายเหนี่ยวไส้ใหญ่นั้นมีสีขาว ลากนั้นคือของที่กลืนกินแล้ว สำลอกออกมาเสียฉะนั้น ขูด นั้นคือของที่กินขังอยู่ในท้องแล้วถ่ายออกมา น้ำดีนั้นมีสีเขียวคล้ำๆที่เป็นฝักตั้งอยู่ท่ามกลางอก ที่ไม่เป็นฝักซึมซาบอยู่ในกาย น้ำเสมหะนั้นมีสีขาวคล้ำๆเป็นเมือกเมือกติดอยู่กับพื้นไส้ข้างในน้ำเหลืองน้ำหนองนั้นมีอยู่ในที่สรีระมีบาดแผลเป็นต้น น้ำเลือดนั้นมีอยู่ตามขุมขนในกาย และซึมซาบอยู่ในกาย น้ำเหงื่อนั้นซ่านออกมาตามรูขุมขนในกายเมื่อร้อนหรือกินของเผ็ด น้ำมันข้นนั้นมีสีเหลืองติดอยู่กับหนังต่อเนื้อน้ำตานั้นไหลออกมาจากตาในการเมื่อไม่สบาย น้ำมันเปลวนั้นเป็นเปลวอยู่ในพุงเหมือนกับเปลวสุกร น้ำลายนั้นใสบ้างข้นบ้าง น้ำมูกนั้นเหลวบ้างข้นบ้าง เป็นยวงออกจากนาสิก น้ำไขข้อนั้นติดอยู่ตามข้อกระดูก น้ำเยี่ยวนั้นเกลอะออกจากรากและคูถ อายะเมวะกายโย กายคือประชุมส่วนเป็นของปฏิกูล น่าเกลียดนี้นั่นแหละ อุทธัง ปาทตาลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อโทเกสะ มัทธกา เบื้องต่ำตั้งแต่ปลายผมลงไป จะตะปริยันโต มันมีหนังหุ้มอยู่ที่สุดรอบ ปูโลนานัปปะกาลสะอสุจิโน มันเต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆมีผมขน เล็บ ฟัน หนังเป็นต้น เชคุโฉปฏิกากุโล แต่ล้วนเป็นของไม่งาม มีกลิ่นเหม็นปฏิกูลน่าเกลียดทั้งหมดทั้งสิ้น อสุภกรรมฐานหรืออสุภสัญญานี้ เป็นข้าศึกแก่ราคะ ความกำหนัดยินดีโดยตรง ผู้ใดมาเจริญอสุภะ เห็นเป็นของไม่งามในกาย เห็นกายเป็นของไม่งาม ปฏิกูลน่าเกลียด จะเกิดความเบื่อหน่ายไม่กำหนัดยินดี ดับราคะโทสะโมหะเสียได้ ผู้นั้นได้ชื่อว่า ดื่มกินซึ่งรส คือพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เหตุนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสรรเสริญกายคตาสติอสุภกรรมฐานนี้ว่า ผู้ใดได้เจริญกายคตาสตินี้ ผู้นั้นได้ชื่อว่าบริโภคซึ่งรส คือนิพพาน เป็นธรรมมีผู้ตายไม่มี อมตะธรรมดังนี้ นิพพานนั้นก็ดับราคะโทสะโมหะนั่นเอง เหตุนั้นเราทั้งหลายจงอย่าได้ประมาทในกายคตาสตินี้เลย อุตส่าห์เจริญเถิด จะได้ประสบพบพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เลิศกว่าธรรมหมดทั้งสิ้น วิธีเจริญมรณสติ อันหนึ่ง เมื่อจะเจริญมรณสติถึงเจริญดังนี้ก็ได้ว่า ธัมโมมหิ มรณัง อนัตติโต แปลว่า เรามีความตายเป็นธรรมดา ล่วงความตายไปไม่ได้แล้ว ความตายนั้นคือ สิ้นลมหายใจ กายแตกวิญญาณดับ อันหนึ่ง พึงเจริญดังนี้ก็ได้ว่า อะทุวัง ชีวิตัง ชีวิตของเราไม่ยั่งยืน ทุวัง มรณัง ความตายของเรามันยั่งยืน อัสสัสสัง มะยา มาริตพัง เราคงจะตายเป็นแน่ มรณะปริโสสานัง เม ชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด ชีวิตัง เม อนิยตัง ชีวิตของเรามันไม่เที่ยง มรณังเม นิยตัง ความตายของเรามันไม่เที่ยง อันหนึ่ง พึงเจริญดังนี้ก็ได้ว่า สัพเพสัตตามลันติจะ สัตว์ที่ตายอยู่เดี๋ยวนี้ก็ดี มลิงสุจะ มลิสเล ที่ตายดับสูญไปแล้วก็ดี จักตายต่อไปข้างหน้าก็ดี ตัตเถวาหังมลิสามิ เราก็จะตายดับสูญไปเช่นนั้นเหมือนกันนั่นแหละ นัตถิเม เอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ไม่มีแก่เรา เราไม่สงสัยความตายนี้แล้ว เหตุนั้นเราจงเร่งขวนขวายก่อสร้างบุญกุศล ซึ่งเป็นที่พึ่งของตนเสีย ให้ได้ทันทีที่มีชีวิตอยู่นี้เถิด อย่าให้ทันความตายมาถึงเข้า ถ้าความตายมาถึงแล้วนั้น จะเสียทีที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนานี้ทีเดียว ผู้ใดได้เจริญมรณสติ นึกถึงความตายได้เห็นจริง จนเกิดความสังเวชได้ ผู้นั้นย่อมไม่เมาในชีวิต ละอาลัยในชีวิตเสีย ได้เป็นผู้ไม่ประมาท รีบร้อนปฏิบัติ ละบาปบำเพ็ญบุญกุศล ชำระตนให้เป็นผู้บริสุทธิ์โดยเร็วพลัน เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสสรรเสริญมรณสติ ที่บุคคลเจริญทำให้มากนี้ว่ามีพลานิสงส์ใหญ่ยิ่งมากนัก นับเข้าในพระนิพพานเป็นธรรมมี ผู้ตายไม่มี ดังนี้มรณสติ มีพลานิสงส์มากอย่างนี้ อันหนึ่ง พระพุทธเจ้าก็ตรัสสั่งไว้ ที่คิดถึงความตายให้ได้ทุกวันทุกวัน มาในอภินหปัจจเวก เหตุนั้นเราทั้งหลายจงอุตส่าห์เจริญมรณสติ คิดถึงความตายให้เห็นจริง จนเกิดความสังเวชให้ได้ทุกวันทุกวันเถิด จะได้ประสบพลานิสงส์ที่วิเศษ เป็นเหตุไม่ประมาทในอันก่อสร้างบุญกุศล ซึ่งเป็นที่พึ่งของตน ที่นึกถึงพระรัตนตรัย เจริญเมตตา อสุภะ มรณสติ ทั้งสี่อย่างนี้ ซึ่งว่ามานี้ ท่านกล่าวว่า จาตุลาลักษณ์ เพราะเป็นธรรมป้องกัน ปกครองรักษาผู้ที่เจริญนั้น ให้พ้นจากทุกภัยอันตรายวิบัติทั้งสิ้นได้ และเป็นทางสวรรค์และนิพพานด้วย เหตุนั้น เราทั้งหลายจงอุตส่าห์เจริญให้ได้ทุกวันทุกวันเถิด อย่าให้ขาดได้เลย จะได้เป็นความดีความชอบอย่างยิ่งของเรา ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนานี้เถิด เหล่านี้คือวิธีเจริญจตุลาลักษณ์